อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาตามสัญญาสองทุ่มครึ่งเป๊ะเลยนะคะ ละครสุขนาฎกรรมกรีกและทฤษฎีความตลกขบขัน ดูข้างหลังครูวันนี้นะคะ มาพร้อมกับรอยยิ้มนะคะ อย่ายิ้มมากนะคะ เดี๋ยวกาจะมาแถวหน้าเต็มไปหมดแล้วนะคะ ก็มาเพื่อที่จะอยากจะมาแชร์อีกเรื่องหนึ่งละกันเนาะ เพราะว่าถ้าเราเป็นคนที่ชอบด้านการแสดงหรือว่าชอบละครหรือความบันเทิงเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือความสนุกนะคะ ความตลก แล้วก็เอ่อสิ่งที่เป็นความบันเทิงในทุกวันนี้ก็ช่วยให้คนเราเนี่ยผ่อนคลายนะคะ วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอ่อเป็นวันที่เหมาะเหลือเกินนะคะ ที่จะพูดเรื่องผ่อนคลาย เพราะว่าใกล้ๆจะสุดสัปดาห์แล้วเนี่ยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลายไปกับหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็ครูเริ่มเลยละกันเนาะ จะได้ไม่ยาวมากเกินไปนะคะ สุขนาฎกรรมกรีก เดี๋ยวต้องแชร์ ต้องแชร์นิดนึงนะคะ เราจะต้องเอ่อแนะนำกันเป็น เป็น เป็นเรื่องแรกก่อนเลย ก็คือเรื่องความตลกก่อนแล้วกันเนาะ ก่อนที่จะไป ไปเป็นสุขนาฎกรรมกรีกเนี่ย อ่ะ เด็กๆรู้ไหมว่าความตลก ความตลกหรือเสียงหัวเราะเนี่ย มันมาได้ยังไง นี่เป็นคำถามที่น่าจะหลายคนบอกว่า อุ๊ย ครูก็ความตลกก็ถ้าทำอะไรให้หนูแบบว่าเห็นผิดปกติหนูก็ตลกสิคะครู อ่า นะคะ หลายคนก็น่าจะตอบถูกอย่างนั้นนะ เดี๋ยวครูแชร์ให้ดูใหญ่ๆเลย นี่นะคะ เขาบอกว่าความตลกขบขันนี่ นี่ขอเป็นทฤษฎีนิดนึงนะคะ ไม่รู้แบบทฤษฎีเยอะเดี๋ยวเด็กๆไม่ตลกหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆนะคะ คือความตลกขบขันเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า humor เนี่ยนะคะ เป็น เป็นอะไรล่ะ เนี่ยแปลกมากเลยนะ ในทางการแพทย์ของชาวกรีกโบราณเนี่ย เขาพูดเรื่องธาตุต่างๆ แล้วเขาก็บอกว่า เอ่อ เรื่องของธาตุน้ำนะคะ มาเกี่ยวข้องกับความรู้สึกหรืออารมณ์ความตลกขบขันนะคะ ในภาษาลาตินด้วยคำว่า humor เพราะฉะนั้นคนที่ <laughs> เขาเรียกว่ามีความตลกเยอะๆในตัวเองเนี่ย ก็น่าจะมีของเหลวในร่างกายเยอะนะคะ เป็นการควบคุมสุขภาพร่างกายและอารมณ์ของคนเรานะคะ ความตลกขบขันเนี่ยนะ น่าสนใจมากๆเลยนะ เราเนี่ยมักจะพูดถึงแต่ทางด้านการละครนะคะ ความการแสดง ทีนี้ถ้าเกิดเราเราได้รู้เอ่อเรื่องของทางด้านการแพทย์บ้างก็ดีนะ นะ คนสมัยโบราณเนี่ยเขาเขาพูดเรื่องความตลกให้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็เรื่องของธาตุ เออ ธาตุต่างๆ เด็กๆรู้ไหม ในสมัยก่อนคือธาตุที่สำคัญของ ของ เอ่อ ของเราเนี่ยมีนะคะ ธาตุแน่นอนเลย ดินน้ำลมไฟนะคะ แล้วก็ยังมีทองอะไรอีกนะคะ อ่ะ มีคนเขาอย่างคุณริชาร์ดเนี่ยนะคะ เขาบอกความตลกก็ง่ายๆไง คือสิ่งที่ทำให้เราหัวเราะออกมาได้ ถ้าครูเก๋คุยๆอยู่สักพักหนึ่งตกเก้าอี้เนี่ย รับรองนะคะ ทาง ทางบ้านนี่สงสัยคงจะหัวเราะออกมา แล้วก็ตอนหลังก็ค่อยมาแบบ เออ หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะครูไม่เป็นไรนะคะ ครูจะจำไว้ <laughs> นะคะ อันนี้ทฤษฎีมากไปนิดนึง ก็เอาเป็นว่าความตลกเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อใดเด็กๆรู้ไหม ตลกก็เพราะว่าภาพนี้เป็นต้นนะ เกือบจะทำให้เรามีรอยยิ้มนะคะ ถ้าน้องน้องเขาพูดได้อีกนิดนึงนี่นะคะ ก็คงจะตลกขึ้นมาอีกนะคะ ความตลกนี่มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันผิดปกติจากที่มันเคยเป็นใช่ไหม แล้วก็แต่ต้องให้รู้สึกว่าสิ่งสิ่งนั้นมันปลอดภัยนะ ไม่อันตรายนะ ไม่ใช่น้องอันนี้น้องอะไรเนี่ย น้องแพะนะคะ วิ่งมาชนเราเงี้ยเราก็ไม่ตลกแล้วนะ เพราะฉะนั้นน้องแพะอาจจะยิ้มให้เราพูดได้อย่างเงี้ยเริ่มตลกแล้วนะคะ นี่คือพวก comedian นะคะ คุณครูเก๋นี่เคยเอ่ออยู่ในรายการ Comedian Thailand มาก่อน ก็เดี๋ยวคงเอาไว้โอกาสหน้านี่คงจะคุยเรื่องประสบการณ์ในสมัยนั้นนะคะ ครูกลับมาที่วาร์ป วาร์ปย้อน ขอย้อนย้อน เอ่อ เขาเรียกว่าพาทุกคนขึ้น Time Machine ดีกว่า Time Machine กลับไปยังอะไรล่ะ ในเมื่อ สองสามพัน ปีที่แล้วดีไหมนะคะ ไปดู เอ่อ ละครกรีกโบราณกันนิดนึงนะคะ ว่าเมื่อ เมื่อคราวที่แล้วนะคะ ครูได้พูดถึงโศกนาฏกรรมเอาไว้นะ หลายคนนี่คงจะจำได้ว่าโศกนาฏกรรมเป็นสิ่งที่อยู่คู่เรามาเป็นพันๆปีเลยนะคะ มนุษย์เราเสพความทุกข์นะคะ ความหายนะของผู้อื่นมาเป็นพันปีแล้ว ก็ตีคู่มากันกับความหายนะเลย ก็คือความสุขนะคะ ความสุขนะ เรามาดูกันนิดนึงแล้วกันนะคะ วันนี้นี่จะไม่นานมากนะ เดี๋ยวเด็กๆก็อาจจะต้องแบบว่า หรือท่านผู้ชมทางบ้านหลายคนอยากจะ มีเขาเรียกว่าอะไร มี มีความบันเทิงรออยู่ก็จะได้ไม่ ไม่นานมากนะคะ มาดูนะคะว่าครูเก๋อยากแชร์เรื่อง เอ่อ สุขนาฏกรรมสมัยกรีกเนี่ยมัน มันมีรากมีกำเนิดมาได้ยังไงนะคะ หลายคนที่จะทำแบบว่าเขาเรียกการแสดงการแสดงที่จะเป็นละครหรือหนังหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะได้รู้ว่ามันมีรากมันมาเหมือนกันนะนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวต้องแชร์ให้ใหญ่ขึ้นกว่าปกตินะคะ เอ่อ อ้าวตายแล้วนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ คือละครละครกรีกโบราณเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ สิ่งที่มีทั้งสองด้านนะคะ คือจำได้ไหมว่าเราเคยคุยกันถึงไอ้เทศกาลเทศกาลหนึ่งในเมืองเอเธนเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีเทพเจ้านี่หลายตอนและเทพเจ้าอะไรนะ ได อ่า ไดโอนิซุสนะคะ เทพเจ้าไดโอนิซุสเนี่ยเป็นเทพเจ้าที่เขาเรียกว่าเป็นเทพเจ้าที่มีความสำคัญมากที่ทำให้เกิดศิลปะการแสดงละครของเราเนี่ยนะคะ แล้วในเทศกาลเทศกาลนั้นน่ะ เท่าที่เคยเล่าให้ฟังแล้วเนี่ยมีการแข่งขันใช่ไหม มีการแบบแสดงละครนะคะ ละครที่ที่พลาดไม่ได้ก็คือละครทราเจดี แต่อีกละครหนึ่งนะคะ ที่จะต้องมานำเสนอใน ในสมัยกรีกนี้ด้วยเนี่ย ก็เขาเรียกกันว่าละคร comedy นะคะ แต่ก่อนจะละคร comedy ก็มีอีกละครอีกประเภทหนึ่ง คือทุกคนคงจะต้องแบบว่าจินตนาการสวมแว่นตา เอ่อ time machine การแห่งกาลเวลากลับไปเนี่ย จะพบว่าเรานั่งดูละครแบบโศกนาฏกรรมเป็นหกชั่วโมง โหยาวนานมาก ดูอะไรที่มันเครียดๆแล้วเป็นไง ก็ต้องเป็นไง พักบ้าง พักก่อนนะคะ พักก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อต้องพักก่อนเนี่ยก็มีละครขึ้นมาอีกชนิดหนึ่ง อ่า เดี๋ยวให้ดูใหญ่ๆนิดนึงนะคะ ละครชนิดนี้เขาเรียกว่า Satyr Play เอ๊ะ อะไรอะ Satyr Play นะคะ อ่า Satyr Play เนี่ยเป็น เป็นละครที่เขาว่ากันว่าก็จะถูกจัดแสดงนะคะ หลังน่าจะเป็นตอน เอ่อ สิ้นสุดเทศกาลนะคะ คือเนื่องจากเราคนดูเนี่ยในเมืองเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าตั้งใจดูแบบ เอ่อ ละครโศกนาฏกรรม tragedy มายาวนานจนเหนื่อยแล้วเนี่ย ก็จะต้องมีอะไรที่นี่ก็คือแบบความชาญฉลาดของคนจัดงานนะ ที่จะทำให้คนเรานี่ไม่ตึงเครียดเกินไป ก็เลย มีนะคะ มีมีมีเอ่อละครที่มาคั่นนะคะ ซึ่งเราเรียกกันว่า Satyr Play นะคะ ตัว Satyr Play คือตัวนี้นี่นี่ไดโอนิซุสหรือเปล่านะ เห็นมีเหล้าองุ่น มีพืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะ ดูนะ นี่นะคะ Satyr แปลกไหมนะคะ ครึ่งบนมีร่างกายแบบว่าซิกแพคเลยนะ มัชโชเลยนะ เออ แต่ว่าหน้าตาเป็นคน แต่อะไรข้างล่างเป็นอะไร เป็นแพะนะ คราวที่แล้วก็เกี่ยวกับแพะมาแล้วครั้งหนึ่ง คราวนี้ก็ทำไมมีแพะมาอีกแล้วนะคะ คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนี่คือรูปร่างหน้าตาของเด็กๆนะคะ อยากให้รู้ว่าสิ่งนี้เราเรียกว่าเซเทอร์ ซึ่ง เขาว่ากันว่านะเป็นเพื่อนของคนเรามาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เลย ตัวเซเทอร์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน เขาเรียกว่าโลดแล่นอยู่ในวงการสวรรค์เลยนะนะคะ เทพเป็นที่โปรดปรานเหมือนกันของเทพเจ้านะคะ แล้วก็มนุษย์นะคะ represent ว่าเขาภาษาอังกฤษเขาบอกว่าเป็นตัวแทนของเอ่อสิ่งที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์แต่กลับมีหูเป็นเป็นม้า เออ แล้วก็ดันมีหางด้วย นะคะ เกือบจะเป็นคนแล้วก็ไม่ได้เป็นว่างั้นเถอะนะคะ เออ อันนี้ของกรีกนะ ถ้าเกิดเราไปเห็นตัวนี้ของโรมันเนี่ย โรมันเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะคล้ายๆแบบกรีกเหมือนกัน คือเขาเอาวัฒนธรรม กรีกเข้าไปเต็มๆเลย แล้วเขาก็ไปดัดแปลงนิดๆหน่อยๆนะคะ เรียกได้ว่า เออแบบเหมือน inspire เออ inspire จากกรีก เขาก็เอาลักษณะของกรีกเดิมก็คือรูปร่างของเซเทอร์นี่ดูเป็นคน แต่ว่าหูเป็นหูแพะนะ goat ears นะคะ มีหางนะคะ แล้ว เอ่อบางทีก็มี horns นะ เป็น เป็นแบบว่ามีขาก็มีนะคะ ก็ลักษณะ ที่ที่แตกต่างกันออกไปแล้วแต่ที่จะอยู่ที่วัฒนธรรมไหน แต่จริงๆก็ไม่พ้นว่าจะเกี่ยวข้องกับแพะ นะคะ ตัวเซเทอร์นี่หลายคนแบบ เอ๊ะ ทำไมมันคุ้นจังนะนะคะ นี่ <laughs> ใครได้ดูหนังเรื่องนี้ ครูเก๋นี่ชอบเรื่องนี้มากเลยนะ Percy Jackson นะฮะ Percy Jackson ก็คือ เอ่อ เป็นภาพยนตร์ที่น่าจะที่ เอ่อ ที่ ที่ ที่อเมริกานะคะ เป็น เป็นผู้ผลิตนะ ฮอลลีวูดนะฮะ ก็ ได้กำได้ได้มีเรื่องราวของ Percy Jackson ซึ่งมีเพื่อนสนิทนะคะเป็น Satyr ตัวนี้นี่เองนะคะ Satyr the Protector อ่า Satyr หรือผู้พิทักษ์นะคะหลายคนก็เรียกเขาเป็นภาษาไทยว่าเทพารักษ์ <laughs> นะคะเทพารักษ์ก็คือคอยรักษาปกป้องพระเอกนี่เองนะคะดูดูลักษณะในในภาพนะคะอันนี้มาจากภาพยนตร์ก็ขอให้เครดิตภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะภาพนี้จะเห็นว่าจับมือกันมากเลยนะคะอันนี้ไม่ใช่ขอเซลเซลไม่ใช่ขั้นกู่นะคะนะ <laughs> คืออันนี้เป็นเป็นเป็นเอ่อ Percy Jackson นะคะเราจะเห็นว่าเนี่ยคือลักษณะที่เป็นมีความเป็นแตกต่างจากละคร tragedy ก็คือมีการเล่นละครที่เรียกว่า Satyr Play นะคะ Satyr Play เนี่ยอ่าก็ก็กลับมาหาครูเก๋นิดนึงดีกว่านะคะเดี๋ยวเห็นอันนี้มากเกินไปแล้วเดี๋ยวคิดถึงกันนะคะเอ่อ Satyr Play เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสามหนึ่งในสามละครนะคะประเภทของละครที่โดดเด่นเวลาที่เขาเรียนละครกันเนี่ยนะคะในสมัยที่เป็นกรีก theater นะคะหรือว่าละครกรีกเนี่ยก็ไม่ได้เลยพลาดไม่ได้ที่จะไม่พูดถึง Satyr Play นะคะแล้วก็ต่อจาก Satyr Play ไม่ได้ต่อคือคล้ายๆกับว่าดำเนินมาน่าจะเวลาใกล้ๆเคียงๆกันเนี่ยก็มีผู้ที่แหมคราวที่แล้วเราพูดถึงกำเนิด tragedy ไปแล้วว่าเป็นละครที่คือเอ่ออาจจะต้องเรียกคนมาทั้งเมืองเลยนะมาเพื่อที่จะมาเขาเรียกว่าการดูละครในสมัยโบราณเนี่ยไม่ใช่การดูไปเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวแต่เป็นการสอนการให้คติธรรมไม่ต่างจากเข้าโบสถ์เข้าวัดเลยนะคะคนทั้งเมืองจะถูกเชิญมาไม่เว้นแม้แต่เอ่อคนทุกชนชั้นเลยนะคะสมัยก่อนก็ต้องขอโทษนะมีเรื่องชนชั้นแน่นอนเขาก็เชิญมาหมดคนที่ติดคุกคนที่เป็นชนชั้นทาสอะไรก็ว่าไปจะได้มาชมละครทุกสิ่งอย่างเลยนะคะทั้งชนชั้นสูงก็มาอยู่รวมกันณที่เดียวกันแล้วก็มาดูละครให้เขาเรียกว่ากล่อมเกลาจิตใจนะคะเพราะเมื่อสมัยก่อนไม่มีนี่ทีวีเอ่ยไม่มีนะมาแบบว่า stream live อย่างนี้นี่คือไม่มีทางมีใช่ไหมคะเพราะว่ายังไม่มีเทคโนโลยีเนี่ยก็ มีสถานที่ที่เป็นที่กล่อมเกลาจิตใจก็คือโรงละครนี่เอง ทีนี้พอ เอ่อ คนที่ถูกกล่อมเกลาจิตใจมากๆเข้าเนี่ย มันก็มีอีกทางหนึ่งก็คืออยากสนุกขึ้นมานะคะ อยากรู้สึกว่า อืม มันมีอะไรหลายอย่างเนอะในสังคมที่ ที่น่าจะ เอ่อ น่าจะล้อเล่นนะคะ เสียดสีบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเกิดนี่แหละ ก็เลยเกิดนี่แหละ เกิดสิ่งที่เรียกว่า เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ comedy ขึ้นมาบ้างนะคะ เกิด comedy ขึ้นมานะคะ comedy คือสิ่งที่ทำให้ เอ่อ มีความรู้สึกว่าอย่างน้อยก็เป็นการตรวจสอบสังคมชนิดหนึ่งนะ คือเราเนี่ยจะเห็นว่าคนที่เขาเป็นตลกเนี่ย บางทีมันมีตลกหลายแบบนะคะ แต่พื้นฐานดั้งเดิมของความเป็นตลกก็คือการล้อเลียนนะคะ การเลียนแบบ การล้อเลียนนี่ถือว่าเป็น เอ่อ ต้นกำเนิดศิลปะเลยนะ อ่ะ มาดู จำได้ไหม จำได้ไหม หน้ากาก คนกรีกนี่เขาต้องเล่นหน้ากากนะ เขาต้องมีหน้ากากมาช่วยในการแสดง หน้ากากกลุ่มนี้เป็นหน้ากากกลุ่มที่เรียกว่า comedy mask นะคะ ก็คือแบบว่า <laughs> เรารู้จักคำว่าหน้ากากกันเป็นอย่างดี ช่วงนี้นะคะ โควิดนะคะ สมัยก่อนนี่ใส่ เอ่อ ทำหน้ากากพวกนี้เพื่อที่มาช่วยในการแสดง คนที่นั่งอยู่ไกลๆก็จะได้เห็นนะคะ อันนี้ก็มันก็ไม่ได้มี เอ่อ คือหลักฐานทางประวัติ ประวัติศาสตร์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเขียนลงบน เอ่อ เอ่อ ถ้วยโถ เขาเรียกอะไรนะ เป็นวา เป็นวาส เป็น เป็น เป็นแจกันบ้าง เป็นอะไรบ้างนะคะ ในสมัยกรีกไม่ได้มีภาพเพนติ้ง ไม่ได้มีการถ่ายหนังเก็บไว้นะ เพราะฉะนั้นวัด เอ่อ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็ ก็จะพบตาม ตามภาชนะต่างๆที่เขาวาดไว้เนี่ยนะคะ เราก็เห็นว่ามีหน้ากากแบบนี้ดูเห็นแล้วก็แบบขำดีนะคะ อ้าว comedy แหมกว่าจะมาเป็นคำนี้เนาะ มีคำว่าอ่านว่าอะไรเนี่ยนะคะ ภาษากรีกก็ไม่ได้ ไม่ได้ถนัดมากนะคะ เด็กๆนะคะ ก็พอๆกับเด็กๆนี่แหละ โคมุสนะคะ กับโอดนะคะ แต่อันจริงๆภาษากรีกน่าจะออกเสียงแบบคน เอ่อ คือ คือ คือแปลงไปกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ โคมุส โอดเนี่ยนะคะ หรือ เอ่อ revel เอ่อ revel กับ song นะคะ revel ก็คือแปลว่าความตลกขบขัน ความสนุกนะคะ ความปิติยินดีสนุกสนานอะไรเงี้ย ส่วนโอดนะคะ ถ้าเกิดเราตัดตัว I ที่เป็นกรีกออกไปก็จะเหลือคำว่าโอด ภาษาอังกฤษแปลว่า ภาษาอังกฤษซึ่งเป็นอังกฤษดั้งเดิมไปอีก หรือลาตินอะไรอย่างนี้นะ แปลว่า song ที่แปลว่าเพลง เพลงตลกขบขัน เอาละสิ เกี่ยวข้องกับเพลงเพราะอะไร เพราะอะไร เพราะว่าผู้ที่เป็นนักแสดงคนแรกของโลกคือ chorus นะคะ คือคนที่ร้องเพลงนั่นเองนะคะ คนที่ร้องเพลงนั่นเอง ดังนั้นเราก็จะต้องเห็นว่ามันก็เลยจะเกี่ยวข้องกับซองอยู่ตลอดเวลานะคะ ซองหรือ เอ่อ คือการ การร้องรำทำเพลงนี่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มจุดกำเนิดของความบันเทิงเรื่องแรกๆของโลกเรานะคะ โอเค มาดูนะคะ อันนี้คุณสองคุณเนี่ยนะคะ ดูแบบ อืม นะคะ มองมายังเราทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ ท่านแรกเขาเรียกว่า เอ่อ ท่านชื่อว่า อริสโตฟานิส นะคะ กับ มินันเดอร์ นะคะ อริสโตฟานิส ก่อนละกัน ท่านก็เป็นคนที่เขียนบทละคร comedy หรือบทละครตลกเอาไว้นะคะ เป็นบทละครที่เขียน เขียนไว้ประมาณ สี่สิบ เรื่องนะที่เขาพบ แต่ว่าพบหลักฐานจริงๆที่ยังคงหลงเหลือมาปัจจุบันเนี่ยประมาณ สิบเอ็ด เรื่องเท่านั้นเอง เด็กๆก็คงไม่ต้องสงสัยเนาะ มันไม่มีแบบ เอ่อ สกงสแกนอะไรนะคะ เป็นกระดาษหรือเป็น เอ่อ อะไรที่เป็นการเขียนด้วยวั- วั- วัสดุธรรมชาติล้วนๆเนี่ยก็แน่นอนว่าคงจะต้องสูญหายไปเยอะนะคะ แต่ก็เดชะบุญโชคดีว่ามีการยังเก็บไว้ได้ถึง สิบเอ็ด เรื่องเนี่ยนะคะ ท่านอริสโตฟานิสท่านนี้เนี่ยก็เป็นผู้ที่โลกตะวันตกทั้งโดยเฉพาะ เอ่อ ผู้ที่ศึกษาละครนี่เขายกย่องเลยนะ ละครที่เรียกว่า comedy หรือโศกนาฏ เอ่อ สุขนาฏกรรมเนี่ยนะฮะ ก็จะ จะ จะเรื่องแรกๆของโลกเนี่ยนะคะ มีการพูดถึงสังคมเสียดสี เอ่อ คนในสังคมชั้นสูงอะไรต่างๆเนี่ย อริสโตฟานิสเขาก็จะเป็นคนที่กล้าเขียนในตรงนั้นนะคะ มาเป็นบทละคร ซึ่งก็ได้รับการยอมรับด้วยนะคะ อีกท่านหนึ่งคือมินันเดอร์นะคะ มี มีคนเด่นๆอยู่ประมาณสองคนเนี่ย เด็กๆก็จำชื่อไว้นะคะ แล้วก็ ว้าว อันนี้ ครูว้าวเองนะ ขอโทษด้วยเพราะว่าชื่นชมส่วนตัวก็คือเรื่อง Lysistrata หรือว่าบางคนอ่านว่า Lysistrata ก็ ก็ได้นะคะ Lysistrata เนี่ย ครูเก๋รู้สึกเหมือนจะเคย เคยได้เวิร์กช็อปด้วยนะ โอ้ ตื่นเต้นมากเลย ก็คืออันนี้เป็นภาพวาดนะคะ ซึ่ง ซึ่งเป็นภาพที่เป็นคล้ายๆแบบ เอ่อ illustrate sketch จาก เอ่อ Aubrey Beardsley นะคะ ท่านก็เป็น เอ่อศิลปินในยุคในยุคสมัย น่าจะ Neo เอ่อ Neo New เอ่อ Art Nouveau นะ Art Nouveau คือเป็น New Art นะ Art Nouveau นี่แปลว่า New Art ก็ท่านได้สนใจในบทละคร Lysistrata ที่มีมากว่าพันปีของ เอ่อ ของของของอริสโตฟานิสแล้วก็ก็เลย มามามาเขียนรูปนะคะประกอบน่าจะประกอบบทละครเรื่องนี้นะคะ ซึ่งก็ดูแล้วแหมหลายคนบอกว่าครูมันโป๊จังเลยนะคะ จริงๆก็ต้องยอมรับเด็กๆหลายคนยังเป็นเด็กน้อยอยู่ครูก็ต้องขออภัยในวันนี้ต้องพูดเรื่องโป๊ๆนิดนึง คือ ละครเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะจะเห็นว่ามีความตั้งใจที่จะวาดรูปให้ค่อนข้างเห็นหน้าอกอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องราวน่าสนใจมากเลยนะเด็กๆเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่หลายท่านดู หรือว่าน่าจะมีลูกศิษย์ที่โตแล้วก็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 น่าจะรับได้นะคะคือ เรื่องนี้เนี่ย นี่นี่นะคะ นะคะเรื่องวันนี้น่ะน่าจะเล่าเรื่อง Lysistrata ก็คงหมดเวลาแล้วล่ะนะคะเดี๋ยวต้องมาต่ออีกแล้วนะคะเอาเรื่องนี้แล้วก็จบนะคะ Lysistrata เนี่ยหรือ Lysistrata เนี่ยเป็นบทละครที่อริสโตฟานิสเนี่ยเขา เขาได้ประพันธ์หรือแต่งเอาไว้ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยครูว่า ยังมีอีกเอ่อหลายประเทศมากที่ยังคงอยากจะนำบทละครเรื่องนี้มาแสดงกันอีกครั้งหนึ่ง production ข้างล่างนี่น่าจะเป็นแบบ Broadway production นะคะหรือว่า เอ่อส่วนข้างบนนี่ก็มาจากที่หลากหลายครูก็ เดี๋ยวมีเครดิตให้ทุกๆท่านเลยที่นำภาพมามาใช้ในการเรียนการสอนครั้งนี้เนี่ย เอ่อจะเห็นว่าไม่มีผู้หญิงเยอะมากเลยในเรื่องเรื่องก็คือเป็น แหมหลายคนที่ชอบความเป็น ผู้หญิงสตรีนิยมนี่ชอบเรื่องนี้มากเลยนะเพราะว่าเป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นการประท้วงนี่เห็นไหมมีป้ายเปยนี่นะแต่สมัยกรีกคงไม่ได้ทำป้ายแล้วก็ไม่มีตัวหนังสืออย่างนี้นะ เป็นการประท้วงค่ะประท้วง ผู้ชายโดยนะคะผู้หญิงในเมือง นะคะผู้หญิงในเมืองเนี่ยเรื่องเล่าเรื่องสั้นๆนะถ้าใครสนใจนี่เอาคำนี้ไปพิมพ์ใน แน่นอน Google มีแน่นอนนะคะ หรือแม้กระทั่ง YouTube ก็น่าจะออกมาให้เห็นนะคะเป็นแบบ teaser นะคะคือผู้หญิงเมืองนี้เนี่ยนะคะ เมืองแบบว่าที่กรีกเนี่ยนะคะเขาก็ประท้วงสามีของพวกเขานะคะที่ออกไปรบไม่จบไม่สิ้นสักทีโอ้ยจะรบกันไปถึงไหนนะคะ นี่ไงนะคะความดีงามของละครเรื่องนี้ก็คือเราไม่ต้องการสงคราม Stop the war นะคะ กรีกต้องไม่ฆ่ากันเองนะคะ นี่เขาก็เขียนไว้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นยังไปตามผู้หญิงอีกหลายเมืองเลย เมืองที่เป็นเมืองสปาร์ตา ซึ่งเป็นเมืองศัตรูด้วยไปตามมานะคะ เหล่าภรรยา พร้อมใจกันกบฏ <laughs> ว่างั้นเถอะ บอกว่าถ้าเธอไม่หยุด ทำสงครามกันนะ พวกบรรดาคุณสามีทั้งหลายนะคะ เรา